ซึ่งหลังจากที่เฮาหนีได้อัปเดตเกี่ยวกับดิ้งใบบุญใบบัวไปแล้วและหลังจากนี้เฮามาอัปเดตเกี่ยวกับพ่อโตคนทีเป็นผู้ดี้งดิ้งสองตัวนี้กันว่าพอโตอนี้หลังจากที่เห็นการอัปเดตของดิ้งสองตัวนี้แล้วเพื่อนหนีจะหู้ซึกแนวใดโดยหลังจากที่ว่ามีการอัปเดตเกี่ยวกับดิ้งใบบุญใบบัวนี้พอโตคนที่เป็นผู้ดี้งนอกเพื่อนหนี่ได้โพสต์ว่า,วาและเพื่อนีก็ได้เขียนไว้ในโพสต์ว่า เห็นหัวบนี่แล้วก็ดีใจแล้วที่ใบบุญใบบัวมีชีวิตที่ดีขึ้นร้ายแล้วก็อยากฝากเอฟซีทุกคนให้ได้เข้าใจน้ำกันว่าเข้าต้องเข้าลบกฎหมายบ้านเมืองบ่อ,อยากหายทุกคนไปว่าให้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เหตุตามหน้าที่ที่ถือต้องตามกฎไม้แล้วขอความกระดูหน้าอย่าเอาประเด็นใบบุญใบบัวไปโพสด่าลมทึน หรือกล่าวให้ใส่ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวของอีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่นโพสต์มาเนาะสำหรับคนทีเดี่ยงใบบุญกับใบบวัวนี่ก็ถือว่าเพิ่นนี้คงจะทําใจได้แต่เด,ด,ด,ดีนาะเกี่ยวกับดิ้งสองัวนี้โดยดิ้งสองัวนี้ก็ได้๋อยู่บอลทีควรอยู่ดะนะพวกเฮาเองที่เป็นเอฟซีนี่ก็ทําใจใหายได้คือกับพอโตเนาะขนาดพอโตนี่เรานียังสามารถทําใจได้ดังนั้นเฮาหนีกา วัที่จะทำใจให้ได้ว่าต่อไปนี่ใบบุญกับใบบัวนี่เจ้าบอดไอ้ออกกล้องเจ้าบอดไอ้ออกคลิปแล้วเซิงเฮาหนี่ยังสามารถติดตามใบบุญใบบัวได้เด้อเซิงเขาไปติดตามอยู่ท่มุนและนิติอนุรักษสัตว์ปาลาลาาเนาะเซิงผนิก่กจะอัปเดตเกี่ยวกับใบบุญใบบัวให้พวกเฮาหนี่ได้หูทุกอาทิตย์เลยพวกเฮานี่ก็สามารถไปเบิ่งได้สําหรับคนทีไปคอมเมนต์เนาะก็มีส่วนหนึ่งทีเสียใจที ใบบุญใบบัวนี่จะบดเด็กกลับมาสู่อ้อมกอดของพอโตแล้วและบางคนนี่ก็หายกำลังใจนะกะเอ็นดูในความคิดของพอโตทีเล่านี่คิดไรนอทีเล่านี่แบบคิดในทางบัวนะแบบทํำใจได้นะนะซึ่งหลายหคนนี่ก็สมเซยในความคิดของพอโตที่ออกมาโพสต์แบบนี้สำหรับเรื่องนี้คอยก็เซว่าฮอดบอสซรูปเดลเดนอวามันจบลงแนวใดก็คือ พอโตใบบุญใบบัวนี่จะบัวดมาอยู่น้ำกันอีกแล้วสําหรับใบบุญกับใบบัวนี่ก็จะแดดไปอาศัยอยู่ในบ่อนที่ควรอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพอใบบุญใบบวัวว่ามีความรู้สึกแนวใดเกี่ยวกับข่าวการอัปเดตของใบบุญใบบวัวนี่ซึ่งกอลังที่่อยนี่อ่านโพสตให้ทุกท่านฟังไปในต้นคลิปเด่นเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยก็จะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ละ ขอขอบใจมมทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วเฮานี่มาเจอกันใหมในคลิปน้นะ